สวัสดีค่ะ จะพามีบุญไปเที่ยวขี่รถซาเล้งอีกแล้วนะคะ อย่ามีเพื่อนเยอะวันนี้ มีบุญ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยดีใจดีใจ จะได้ไปเที่ยวแล้ว น้ำหนาวนั่งลงดีๆลูก
ใช่อะ
หันหน้ามาฝั่งนี้เร็วๆ
แม่ไปดิ
ไปเลยนะคะ
แม่ข้ามแม่ไปไหนอะ
ไปเที่ยวไง
เที่ยวไหน
วันนี้มีเพื่อนเยอะนะคะ
แม่ไปเที่ยวสวนน้ำไหม
ไปเที่ยวสวนน้ำที่ไหนอะ
ไม่ไป มันปิดแล้ว
ไม่ไปมันปิดแล้ว โอ้มีบุญ
แล้ว
มีบุญ
นี่กันหมดเลย ทุกคนห้ามวิ่งฉลาม ทุกคนห้ามวิ่ง ต้องแม่ตรงนี้ ไม่ว่า คนถูกดาว แม่ เขาเห็นอ่ะ เห็นนะ น้ำหน้าน้ำได้
ไปเลยนะคะ
แม่วางข้างดิ
ก็มองทางดีนี่
บ้าน
มองทางจะไปเที่ยวไหนเนาะน้ำหนาวนี่
เรื่องไหน
น้ำหนาวกับมีบุญจะไปเที่ยวไหน
เย้ เย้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 
เอ้ยยายมาจะใส่เนาะ
กินบักวี่บ่อยู่เฮียน
กินมันมีไว้อยู่เนี่ย มีบุญ
แม่ไปบ้านมา
ไปเบิ่งแมคโคร อ
แล้วพ่อไม่กลับบ้าน
ื ม ช่วงตอนเย็นไม่ค่อยจะมีรถนะคะ รถไม่ค่อยมี
บังเลยครับ
มึงไหมครับ มีอะไรเหรอครับ
บังฟ้าเลยครับ
โอ้เบิ่งฟ้าเลยครับ โอ
พายุ
้
จะเข้าแล้ว
โอ้พายุจะเข้าแล้ว
ยังไปสบายเหรอแม่ไปบังมาโควะ คน แม่ที่นั่นแม่ไปบัง งานมันยังพอไม่เลย แม่
ครับ
แม่มันนั่งมันนี่เลย ลูกกับแม่
โอ้ยมีบุญกลัวเอาไปทิ้งเหรองวกแงกงวกแงกเลยเนี่ยฮะหันหน้าหันหลังอยู่นี่ฮะมีบุญ เออดึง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 
หาคือโลก โอ้ ครับ
อ้าวทีนี้จะเลี้ยวกลับแล้วนะครับ
แม่พาไปเที่ยวเลย
จะเลี้ยวแล้วนะครับ มีบุญ พูดเหรอ
ไอ้บ้านอันน่า น่า น่า อันน่า ไปดิ
ไปดีไปไหนล่ะดี
บ้าน
อ่ะเลี้ยวแล้วนะคะเลี้ยวรถแล้วโอ้โหมีบุญกลัว สวีทสวัสด เอาเอา
ไปไป อีกนี้ อีกนี้ แม่ แม่แม่ทำตามแบบนั้น
ลมมันเข้าตาไงคะ พี่เบิ้ลสนุกไหมวันนี้มาเที่ยวกับ ลูกพี่น้ำหนาวนะครับ <laughs> ลูกพี่น้ำหนาวพูดบ่อยจังเลยว่าแวะแวะไอ้เว้ย
วู้ มากเลย
นั่งดีๆ
มากเลย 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 มากเลย
สนุกมากเลย
แม่จะเที่ยวแล้ว
ไปเที่ยวแล้ว
แม่ จะพา แม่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 พอ เที่ยวพาไปนั่งรถ แม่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 
มีบุญ
ตั้งหรอก
เอ้ยไอ้ฟันหลออันนั้นลูกพี่นะครับอันนี้ลูกน้อง มีบุญ มองทางมองรถด้วยเหรอลูก มองรถมองซ้ายมองขวา
มันมองรถ แม่ทำแล้ว ทำแล้ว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  ทำเล่นฟ้า ทำเล่นรถทำแดง ห้ามเล่น ขออนุญาต แล้ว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 
ถึงบ้านแล้วนะคะ
ไปยัง ไม่ไม่ไม่
แม
นี่ดู
ว
นี่ดูนี่ โอ้
เออถึงบ้านแล้วนะครับ มีบุญสนุกไหม มาลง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  มาลงลงมาลงลง เอาลงเอาเข้าลงนี่แม่นี่แม่แกะ จับไว้นะ เดี๋ยวมาแลนออกถนนนะ เอาออก ดึงดีๆ จับไว้ ลงเออ ไปเยี่ยวก่อนลูกไปเยี่ยว มีบุญมีบุญไม่ไป มามาเข้าบ้าน
มา
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ไปแล้วไปกับลูกพี่ไปไปไปทางพุ่นไปทางพุ่น ไปเลย